สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ต้องแสดงความยินดีนะคะกับซินจื่อเหล่ยด้วยนะคะ เธอไปคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากเทศกาลภาพยนตร์เวนิสมาได้ เป็นแบบดาราจีนคนแรกเลยนะคะ ดาราหญิงจีนคนแรกเลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะ มีการพูดคุยกันของนักข่าวสายบันเทิงว่า เอ๊ะ การที่ซินจื่อเหล่ยนั้นแบบก้าวขึ้นมา แล้วก็ได้รับรางวัลนำหญิงยอดเยี่ยมในเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศอย่างเวนิสอย่างเงี้ย จะทำให้อันดับนะคะในในความเขาเรียกว่ามูลค่าของซินจื่อเหล่ยของรุ่นนางเอก แปดสิบห้า เอส เนี่ยเปลี่ยนแปลงลำดับหรือเปล่านะคะ ซึ่งปกติแล้วก็จะมีคุณเจ้าลี่อิงกับคุณหยางมี่นะคะ ก็สลับสลับกันเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอะไรประมาณนี้ในรุ่นของ แปดสิบห้า เอส ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านักสื่อข่าวบันเทิงจีนเขาพูดคุยกันเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะแน่นอนนะคะ คุณซินเจ๋อเล่ยเองก็ภูมิใจมากเลยนะคะ ที่เธอไปคว้ารางวัลนี้มาได้ค่ะ แล้วเธอก็กลายเป็นนักแสดงหญิงนะคะ จากจีนแผ่นดินใหญ่คนแรกที่ได้รับรางวัล นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในเทศกาลภาพยนตร์เวนิสค่ะ แล้วก็เป็นคนแรกในกลุ่มนางเอกสาวของรุ่น แปดสิบห้า นะคะ S เลยนะคะ ชาวเน็ตต่างก็แสดงความเขาเรียกว่าดีแสดงความยินดีกับเธอ แล้วก็มีการพูดถึงว่าเอาละต่อไปนี้อันดับนะคะของภาพลักษณ์นางเอกมูลค่านางเอกของรุ่น แปดสิบห้า เอส จะต้องถูกเปลี่ยนแปลงแน่ๆเลยนะคะ โดยที่มีการอ้างว่าทางด้านของคุณซินจื่อเล่ยนั้นได้รางวัลนี้มาเหมือนตบหน้าหยางมี่ ตบหน้าหลิวอี้เฟยแล้วก็คนอื่นๆกันด้วยนะคะ ซึ่งก็คาดว่าฐานะแล้วก็ทรัพยากรของซินจื่อเล่ยนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากค่ะ เดี๋ยวเราดูเนื้อข่าวกันนะคะ ว่าพวกเขาคุยกันแล้วก็วิเคราะห์กันว่าอย่างไรบ้างในความเป็นจริงแล้วรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะ จากเทศกาลภาพยนตร์เวนิสนั้นจะทำให้ซินจื่อเล่ยมีอิทธิพลมากขึ้นในการคัดเลือกนะคะ บทภาพยนตร์แล้วก็บทซีรีส์รวมทั้งการเป็นโฆษกหรือว่า brand ambassador ให้กับวงการแฟชั่นในอนาคตด้วย แต่ว่าผลกระทบนั้นอาจจะไม่ได้รุนแรงนักก็ได้นะคะเพราะว่าซินจื่อเล่ยเองก็ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไปแล้วก็จริงได้รางวัลก็จริง แต่ว่าสถานะของเธอในวงการบันเทิงในจีนนะคะ ถูกประเมินต่ำเกินไปอย่างมากมาโดยตลอดอยู่แล้วค่ะ ไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นซินจื่อเล่ยได้ขึ้นปกนิตยสาร Vogue นะคะ ประจำเดือนกันยายนนะเป็นการปรากฏตัวครั้งยิ่งใหญ่ของเธอในนิตยสารผู้หญิงชั้นนำนะคะ ทั้ง ห้า ฉบับภายในเวลาเพียงแค่ สอง ปีเศษเท่านั้นก็ครบหัวของนิตยสารลายยักษ์นะคะ ซินจื่อเล่ยนะคะ ยังรับบทบาทเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์สินค้าหรูถึง สาม บทบาทด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Chanel ค่ะ แล้วก็โฆษกของ Roger Vivier นะคะ รวมทั้ง brand ambassador ระดับโลกของ มองบรองอีกด้วยค่ะ แล้วเธอยังปรากฏตัวในเทศกาลภาพยนตร์เวนิสนะคะ ในชุดโอกูตูไป สอง ชุดด้วยกัน ก็มีรายงานว่า Collection โอกูตูของซินจื่อเล่ยมีทั้งหมดเตรียมไป สิบสอง ชุดนะคะ <laughs> เตรียมไป สิบสอง ชุด แต่ว่าใส่ สอง ชุดเพื่อนๆก็ถือได้ว่านะคะ เธอเป็นรอง อุ้ยยังเอาไปน้อยกว่า เอาไปน้อยกว่าโจชิน แล้วก็คุณจางซียี่ค่ะเพื่อนๆ สองคนนี้ จางซียี่หรือว่าจางจื่อวี่นะคะ แอดวานเพิ่งจะเล่าให้เพื่อนๆฟังไปเนาะเมื่อคลิปวันก่อนนี้เองสุดสัปดาห์เพื่อนๆไปฟังได้นะคะ เรื่องราวที่เธอโพสต์ไว้อะไรให้กับคุณอามานี่ <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวในจีนใหญ่เลยเพื่อนๆค่ะงงกันไหมเอ่ยอะไม่เป็นไรนะคะ เอาเป็นว่าคุณซินจื่อเล่ยเตรียมโอกูตูไป สิบสอง ชุด แต่ว่ายังน้อยกว่าคุณโจชิน แล้วก็คุณจางซียี่ของจากจีนแผ่นดินใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ เตรียมไปมากกว่าค่ะสำหรับแหล่งข้อมูลนะคะ ด้านภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์เนี่ยซินจื่อเล่ยแล้วก็เจ้าลี่อิงเคยร่วมงานกันในซีรีส์นะคะเสี่ยวเหยียน Secret ที่ on air ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ บางคนถึงกับมองว่าการร่วมงานกันระหว่างซินจื่อเล่ยแล้วก็เจ้าลี่อิงนั้นน่ะเหมือนกับแบบคนจีนด้วยกันเองไม่ค่อยแบบเออไม่ค่อยให้ค่าเท่าไหร่ประเมินค่าต่ำเกินไปก็มีข่าวลือแพร่สะพัดทางออนไลน์ว่าเดิมทีแล้วโจชินนะคะถูกกำหนดให้รับบทนำในเรื่อง Sun on the Sky ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เธอปฏิเสธไปเนี่ยซินจื่อเล่ยก็ได้รับโอกาสนี้นะคะให้แสดง ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้ซินจื่อเล่ยเองก็ถือได้ว่าเป็นดาวรุ่งนะคะที่น่าจับตามองมาโดยตลอดเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่ได้ถูกเลือกมาแทนคุณโจชินค่ะเธอนั้นจะได้รับรางวัลหรือไม่ แล้วก็ทรัพยากรด้านภาพยนตร์แล้วก็แฟชั่นของเธอจะยังคงแข็งแกร่งหรือไม่นะคะ ณ จุดนี้ไม่มีใครเคยคิดมาก่อน จนกระทั่งหลังจากที่เธอได้รับรางวัลนี้นะคะ เธอนั้นก็จะมีอิทธิพลมากขึ้นในการที่จะมีโอกาสนะคะ คัดเลือกบทแล้วก็ทรัพยากรได้ได้มากนั่นเองค่ะ มากขึ้นนะคะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะไม่รุนแรงนักในในวงการบันเทิงในประเทศนะคะ ในประเทศเอง แล้วก็การเขียนภูมิทัศน์นะคะของนักแสดงหญิงในรุ่น แปดสิบห้า ขึ้นมาใหม่นั้นก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าซินจื่อเล่ยไม่เคยมีชื่อเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนี้เลย ก็คือเออเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมในจัดการจัดมูลค่าการจัดลำดับค่าตัวหรือว่าอะไรนะเขาเรียกว่าความจราจรหรืออะไรเงี้ย เธอไม่เคยติดชื่ออยู่ในรุ่นของ แปดสิบห้า เอส เลยทั้งๆที่เธอก็เป็นนักแสดงสาวที่เกิดในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดห้า ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า นะคะเพื่อนๆ ในความหมายที่แคบนะคะของเอ่อนางเอกสาวในรุ่น แปดสิบห้า ก็หมายถึงนักแสดงชั้นนำ ห้า คนที่เกิดหลังปี หนึ่งเก้าแปดห้า ค่ะ ซึ่งในเมืองจีนนะคะที่เขาให้แบบมูลค่าทางการตลาดสูงๆ ก็จะมีคุณหลิวอี้เฟย คุณหยางมี่ คุณเจ้าลี่อิง คุณ รวมเขารวมหลิวซือซือเอาไว้ด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็ในความหมายกว้างๆนะคะหมายถึงศิลปินหญิงที่เกิดหลังปี หนึ่งเก้าแปดห้า แต่โดยทั่วไปแล้วคนจะมองว่าเออความนิยมของรุ่น แปดสิบห้า เนี่ยในปัจจุบันก็ไม่ได้มาจากรางวัลนานาชาติแต่ว่าเป็นการเหมือนกับได้รับโอกาสทางทรัพยากรนะคะจากผู้สร้างไม่ว่าจะเป็นผู้สร้างภาพยนตร์แล้วก็ผู้สร้างละครรวมทั้ง brand ambassador แล้วก็โฆษกพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆแล้วก็บวกด้วยความภักดีแล้วก็กระแสตอบรับจากแฟนๆนะคะคือเขาเอามานับหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณซินจื่อเล่ยนั้นถึงแม้ว่าจะได้รางวัลแต่ว่าในหมวดอื่นๆเธอก็ยังถือว่ายังได้แบบคะแนนไม่เท่ากับอย่างหลิวอี้เฟยเจ้าลี่อิงหรือว่าอย่างมี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือฐานแฟนคลับด้วยอะไรด้วยนะคะในปัจจุบันนี้นะคะอย่างละครที่เพิ่งจบไปของคุณหยางมี่อย่างดินแดนเปี่ยมหวังก็ทำให้คุณหยางมี่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะคุณเจ้าลี่อิงได้ไปปรากฏตัวนะคะพร้อมรับรางวัลในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติหลายเรื่องหลายเวทีมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามวัดกันในระดับที่เป็นระดับโลกแบบเนี้ยที่เวนิสอะไรเงี้ยหรือว่าที่คานส์ก็คุณเจ้าลี่อิงก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าถ้าดูที่ Box Office นะคะก็จะเห็นได้ว่าผลงานภาพยนตร์ของเจ้าลี่อิงเนี่ยก็คือได้ Box Office ได้เงินมากกว่านะคะผลงานภาพยนตร์ของคุณซินจื่อเล่ยก็เดี๋ยวต้องดูว่าตัวแปรเขาจะเอาอะไรมาคำนวณบ้างในการที่จะปรับอันดับนะคะเพื่อนๆคุณซินจื่อเล่ยนั้นเกิดนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ค่ะแล้วจู่ๆเธอก็ได้รับรางวัลนักข่าวเขียนแบบนี้เลยจู่ๆเธอก็ได้รับรางวัลซึ่งก็ช่วยบรรเทาสถานการณ์ที่อึดอัดของนักแสดงสาวได้เพราะว่าซินจื่อเล่ยมีโอกาสในการจะได้รับเลือกให้แสดงคือได้ได้ทรัพยากรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะคนที่ได้รับผลกระทบที่แท้จริงนะคะเป็นนักแสดงที่ปฏิเสธบทที่คุณซินจือเล่เล่นนั่นก็คือคุณโจชินนั่นเองค่ะก็โดนชาวเน็ตนะคะแซะใหญ่เลยนะคะโอ้ยตายแล้วเนี่ยมาปฏิเสธเรื่องนี้นะคะไม่อย่างนั้นก็อาจจะได้รางวัลก็ได้อะไรก็ได้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วก็มีอีกแคนดิเดตเนาะสำหรับบทที่ซินจือเล่ยแสดงในเรื่องนี้ก็เขาบอกว่ามีคุณซ่งเจี๋ยด้วยมีคุณหนีหนีด้วยแต่อะไรก็ตามก็ไม่มีใครสนใจเนาะก็ได้มาตกอยู่ที่คุณซินจือเล่ยอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วไม่หรอกน่าจะแบบโอ้โหจะเรียกว่าคุณซินจือเล่ยไม่ใช่เบอร์แรกๆที่โดนเลือกอะไรอย่างนี้ก็เกินไปอาจจะเป็นแบบเออมันคุณซินเจ๋อเลยอาจจะรู้สึกคลิกกับบทนี้ก็ได้เออคนอื่นอาจจะไม่รู้สึกคลิกเนาะเพื่อนๆเนาะแต่อะไรก็ตามเธอคว้ารางวัลมาเพื่อนๆแล้วก็เป็นรางรางวัลนักแสดงนำหญิงด้วยนะคะตอนนี้เองนะคะคุณโจชินเนี่ยก็โดนค่อนข้างจะมีข่าวฉาวแล้วก็ข่าวลือที่แบบว่าชื่อเสียงของเธอนั้นทรุดโทรมลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็การได้รับรางวัลอะไรต่างๆคงจะช่วยให้เธอฟื้นตัวได้อย่างแน่นอนแต่ว่าเธอนั้นกลับปฏิเสธบทภาพยนตร์นะคะที่มีแนวโน้มดีเช่นนี้ไปค่ะในอีกแง่หนึ่งแม้ว่าเธอจะได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยแต่ว่าเธอก็ไม่ได้รับรางวัลใดๆเลยนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นคนที่ได้รับการเขาเรียกว่าได้รับโอกาสในการจะคัดเลือกนะคะบทละครก่อนแต่ว่าคุณโจชินก็ไม่ได้ไม่ได้เลือกบทนั้นนั่นเองค่ะสาเหตุที่คุณโจชินไม่เลือกบทที่ซินจื่อเล่ยแสดงเพราะว่าบทที่คุณซินจื่อเล่ยแสดงจะต้องมีฉากเกี่ยวกับการแท้งบุตรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเธอไม่อยากเล่นฉากนี้ค่ะก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรเนาะก็ไม่รับก็ไม่รับก็มีเพื่อนนักแสดงซึ่งอยู่ในชาติเดียวกันก็รับไปแล้วก็คุณโจชินเองก็เป็นตัวนักแสดงนำหลักอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในเรื่องด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็การสไตล์การแต่งกายนะคะของคุณซินจื่อเล่ยเองเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วนะ taste ของแฟชั่นของซินจื่อเล่ยนั้นมีความคล้ายคลึงกับคุณหนีหนีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราเคยสังเกตกันไหมไม่เคยเลย <laughs> ไม่เคยสังเกตการแต่งกายของคุณซินจื่อเล่ยเลยนะคะแต่ว่าแอดวานก็รู้ว่าหนีหนีเธอแบบชอบทางด้านแฟชั่นมากๆแล้วเธอก็เป็นนางแบบนะคะด้วยอะไรด้วยโด่งดังเนาะเดินพรมแดงมาอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับหนีหนีนะคะอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ก็ต้องหันมามองคุณซินจื่อเล่ยหน่อยนะคะเธอก็แหมอย่างที่ตกใจเหมือนกันเตรียมโอกูตูไปสิบสองชุดเลยนะคะนี่ก็นี่ก็ไม่ใช่สิวๆนะคะเตรียมไปสิบสองชุดนะคะก็ยินดีกับคุณซินจื่อเล่ยด้วยนะคะเธอก็ถือได้ว่าแหมปูปูทางให้เธอเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับนักแสดง นำนะคะในรุ่น แปดสิบห้า ของเธอเธอก็แน่นอนคงจะมีโปรเจกต์อะไรดีๆในอนาคตอีกเยอะผลงานดีๆให้พวกเราดูกันถ้วยรางวัลใหญ่มากนะคะเพื่อนๆเห็นถ้วยรางวัลใช่ไหมเอาล่ะค่ะก็สำหรับนะคะสรุปนิดนึงเขาบอกว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับการจัดลำดับเนาะของนักแสดงรุ่น แปดสิบห้า ในประเทศนะคะเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่จะต้องเอามาคำนึงถึงด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะรางวัลอย่างเดียวมันจะต้องมีเรื่องมูลค่าทางการตลาดเนี่ยก็ได้มาจากรางวัลก็ต้องคำนวณเพิ่มให้เธอแต่ว่าเรื่องของเอ่อความความแฟนคลับเนาะผู้ติดตามเธอแล้วก็การจราจรของเธอนะคะมันก็ต้องเอามาคำนวณด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะไปล้มแชมป์อย่างสามตัวท็อปได้นะคะอย่างเช่นคุณหลิวอี้เฟยคุณหยางมี่คุณเจ้าลี่อิงอะไรเงี้ยพวกเขาก็แบบเรียงๆกันอยู่เนาะแล้วก็คุณโจชินเองเธอก็ติดอันดับนะผู้หญิงที่ ค่าตัวแพงนะคะ <laughs> ค่าตัวแพงตอนนี้เธอติดเป็นอันดับที่สองอยู่ใช่ไหมคะก็ต่อตอนก็ต่อตอนก็เกือบล้านหยวนอยู่นะเพื่อนๆแล้วก็คนที่แพงที่สุดยังคงเป็นคุณโจตงอี้หรือว่าโจตงหยูของพวกเรานะคะตัวเล็กพริกขี้หนูอันดับสามก็คือคุณเจ้าลี่อิงนะคะต่อตอนก็เกือบเกือบหกแสนเกือบหกแสนหยวนต่อตอนนะคะก็โหก็คูณไปเพื่อนๆค่ะเอาละค่ะทีนี้นะคะเราก็ต้องมาลุ้นกันว่านะคะระดับซินเจ๋อเลื่อยนั้นจะมาจบตำนานหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรให้พวกเราหรือเปล่าตอนนี้เธอโอ้โหมีถ้วยรางวัลเบ้อเร่อเทอจากเวนิสเลยนะคะเธอจะมารับบทเป็นไหถังตัวตัวให้พวกเราได้ดูในตอนจบซีซั่นที่สามหรือเปล่าเอ่ยนะคะหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรค่ะเดี๋ยวเรานะคะคอยอัปเดตข่าวก็แล้วกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ